ป๊าดพี่น้องโอ้ขอคือหมุนมาฮอดนี่ขอไม่จดจะลืออยู่นี่ โอ้ล่ะ เห็นบ่พี่น้อง ป๊าดเออ เห็ดหูหนูออกใหม่ๆได้นี่ ป๊าด โอ้ล่ะ โอ้ยงามงาม เก็บเก็บเก็บ เก็บเห็ดหูหนูพี่น้องหูหนูป๊าดงามคักเนาะ อีพ่ออีแม่ข่อยโอ้ย เด้อพี่น้องเก็บเห็ดหูหนู อ่อนๆอยู่พุ่นน่ะ อยู่บ้านกินยังบ่ทันเบิดเที่ยสิได้เก็บเอ่อสิได้เริ่มเก็บมาอีกละ ป๊าดพี่น้อง พันหูช้าง เด้อพี่น้องเก็บเห็ดหูหนูจ้ะ มื้อนี้ลองมาเลาะเบิ่งป่าเห็ดหูหนูพี่น้องมันมีบ่พะนะ ฝนตกเช้าอันลังหัน ลมวีวี ไปตองโลนเบิดแล้วเด้ เลี้ยวไปค้อนก็เห็นเห็ดหูหนูแล้วเด้พี่น้องบ่ได้มนหายาก ไปย่ำ วิธีกินอันเห็ดหูหนูเนาะพี่น้องสำหรับยายแม่เนาะเว้าปันฟังจ้ะ ข้อยสิลวกน้ำถิ่มซะก่อนในทุกเห็ดนั่นล่ะจ้ะเว้าสุกเห็ดลวกสุกเห็ด ลวกน้ำถิ่มซะก่อนเฮาจังเอามายำมาแกง มาผัดก็ว่ากันไปเนาะ ข้อยสิเว้าจั่งซี้สุกคลิปสุกคลิปพี่น้องสุกเห็ดน่ะข้อยเฮ็ดกินจั่งซั้นน่ะพี่น้องจ้ะ อืม อืม ข้าใหม่ อืม มันสิพา เลาะเบิ่งทางพุ่นอีก นะ นี่ค่อยออก ที่จริงนั่นเริ่มไปเก็บเห็ดหูหนูพุ่นละเดือนหนึ่งเดือนสองพุ่นละพี่น้อง <laughs> เริ่มไปเก็บเนาะ อันนี้เขาก็เลยลองมึงเออฝนตกเช้าค่าเพิ่นผุขึ้นมาค่ามันมีพะนะ เดี๋ยวเขาจะเอามาลากคอนไปแต่บ่ได้เก็บนี่ <laughs> เขาเจ้าตัดไม้ไว้ เขาเจ้าตัดไม้ไว้แล้วเขาเจ้าก็สิเอาไว้ไปไป ฟิงหนา หิมะหนาหนาวลงเพราะมันสิหนาวมันหนาวแล้วเนาะเริ่มหนาวแล้วพี่น้องพุ่นน่ะมันเทิงหุ่นก็มีพุ่นน่ะ อืมอืมเห็นบ่พี่น้องอืม มีแต่หนามพุ่นน่ะ เดี๋ยวก็เหี่ยวก็แห้งแล้วนี่ลมมาแล้วนี่ลมไวๆแล้ว อืม เก็บเอาโลด อืม พ่อเฮ็ดหยังก็สิเก็บเบิดแล้วมื้อนี้นะ ได้มาเหรอ กองไม้ หมุนไปทางพุ่นละ พุ่นน่ะพี่น้องอยู่ทางใต้ดอกใหญ่ๆพุ่นเห็นบ่พุ่นน่ะ เบิ่งกูสิเอามือไปจกลงไปสิได้บ่เด้อ อุ้ย ได้ขึ้นมาสองดอก ลึก ลมวีวีสิเหี่ยวเบิดแล้วพุ่น พุ่นจุ่มหนึ่ง ได้แกงย้อนอยู่เด้พี่น้อง เก็บไปเก็บมาก็ได้แกงย้อน แดดออกแล้วร้อนๆยังสุเบิ่งพี่น้องหรือว่า อ่อนอยู่ขอทำบ่เก็บ เห็ดขอนสน งามเนาะอ่อนอยู่ ปล่อยเพิ่นไว้ซะ ย่างหมุนไปน้ำกัน ออกไปทางหุ่นละ ย่างไปเบิ่ง ขอนนั่นเด้อพี่น้องพุ่นนะ ขอนเขาเจ้าตัดไว้จังซี่แล้วเพิ่นสิมักออกพี่น้องจ้ะ อืม ขอน ปาดพุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งขอนนี่ ปาดอีพ่ออีแม่พ่อโอ้โอ้โอ้ งามคักงามแน่พุ่นน่ะ อืด งามโพดงามโพ พุ่นน่ะ ยังสุเบิ่ง อืมงามคักเนาะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ แต่สิเอาได้บ่นี่ เก็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอยบ่ได้เอาขากล้องมาแม่พี่น้องจ้ะ เอ้ยหัวตะออกอยู่นี่มันอ่อนอยู่ ปาด กินแกงเห็ดหูหนูสดๆแล้วพี่น้องบัดนี้พุ่นน่ะ เก็บยากเนาะ พุ่นน่ะ อืมเก็บได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นแหละ ป๊าด มันกิ่งลงไปหมดแล้ว อ่อนๆอยู่แม่พี่น้องนี่นะ มันหัวตัดสิออกวะนี่ อืม อืม เอาโลดอ่อนๆนี่แหละมันดีละ เวลาเขาไปตากไว้นะพี่น้องเวลาเอาไปแช่น้ำพุขึ้นโอ้ได้หลายหลาย <laughs> คือเก่าคือเก่า พุขึ้นคือเก่าเขาเก็บได้ส่ำใดก็พุขึ้นส่ำนั้น ว่านสิบ่ได้ ออกมาเลาะเบิ่งหมานอยู่ตัวละ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดหูหนูให้แม่ เนี่ยบ่ละ อืม เนี่ยลงใส่บุนี่หุ่น ไปยำ ไปยำไปแกงไปผัดโอ้ เบิ่งดูเป็นคือบ่นี่ คุณน่ะ อืม มันหัวตาสีออกจังซี่นี่ คอยอันบ่ได้เอาขากล้องมาพี่น้องมันเลยเป็น จังไดบุล่ะ อืม มันแล้วปล่อยเพิ่นยาพุ่นทั้งไตขอนนี่ออกดีให้นี่อยากแบกไปไว้บ้านให้ พุ่นน่ะพุ่นน่ะแม่นเบิดทั้งไตพุ่นพุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องแย่งเบิ่งเพิ่นกำลังออก ปล่อยเพิ่นซะ คือจังฝนสิตกครึ้มเขาครึ้มเขาแล้วพี่น้อง เบิ่งขอนคอโลแคแลนะมื้อ มันบ่ออก เบิ่งดูแม่นบ่หั่น เก็บเอาวงละเล็กละน้อย บ่ซุ่มอีหลีเพิ่นก็บ่ออกเด้ อืม อืม ช่วงนี้เลี้ยวไปทางใดก็เลี้ยงอำลามไปเบิดพี่น้องป่า จนแทบสิจำบ่ได้ <laughs> สีเดียวกันไปเบิดช่วงนี้จ้ะ อืม เลี้ยงอำลาม อืม อืมได้พี่น้องจ้ะ มาหมุนหาเนาะได้หลายเติบอยู่เด้ล่ะเนาะผู้ใดใครมันแกงก็ได้โอ้ยกินผู้เดียวบ่บ่เบิดนี่ อืมได้หม้อผู้เดียวนี่นี่หม้อน้อยนึงผู้เดียวผู้เดียว งามคักบ่งามเนาะพี่น้องจ้ะ เห็ดหูหนู นี่พันธุ์หูช้างขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งช่อง Melly Happy พี่น้องขอบคุณทุกน้ำมกน้ำใจทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะเถินๆอยู่พี่น้องจ้ะ ปัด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  เฮ็ดเกินเถินอยู่ คุณ อวบอวบ ปื๊ด <laughs> ปื๊ด คนซ่อนเห็ดป่านี่พี่น้องเพิ่นเพิ่นละอวบคักอวบแน่เด้อเห็ดป่านี่ อวบอวบพุ่นน่ะ เก็บเพิ่นข่อยบ่แวะเข้ามาเนาะนี่เนาะ โอ้ยน้ำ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 เบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ย อวบคักอวบแน่ขาเพิ่นนะ โอ้ย อวบคักอวบแน่เนาะ เด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด ปาด อีพ่ออีแม่ข่อย อุ้ยดอกหนึ่ง ไปแกงแซ่บหวาน <laughs> เดี๋ยวมันย่างผ่าน พุ่น งามคักงามแน่ ตัดก่อนบัดนี้พี่น้อง ปาดอวบคักเนาะมึงขาเพิ่น กระโพดกระโพบักโม่บักแตง อืม เฮ็ดจั่งซี้มันเป็นตาแซ่บไปฮอดบ้านก็ไปฟ้าว <laughs> ล้างหนึ่งนะพี่น้องยายแม่เป็นจั่งซี้ กินแต่เห็ดป่าได้มื้อสองมื้อก็กินเห็ด กินคักอีหลีพี่น้องยอมรับว่าข้อยกินเห็ดคักอีหลีเด้ อือ ข้อยมักกินเห็ดนะพี่น้องจ้ะ พ่อใหญ่เราว่ามักก็มักโพดมักโพดดอกมักเห็ดว่าซั่น ยอมรับว่าข้อยมักกินอีหลีพี่น้องคักอีหลีเฮ็ดหยังกินได้ก็เก็บไปเบิด เก็บไปหมู่กินนำแม่นเขาเจ้าเบื่อแล้ว จนโทรบอกจนเขาบ่มาเอาพู้นล่ะเขาเบื่อหลายเบื่อเห็ด ที่กินเขาเจ้าก็กินเห็ดเป็นบางเห็ดเนาะบ่ได้กินทุกเห็ดคือข้อยข้อยกินซุเห็ด กินคักอีหลีจ้ะ โอ้ยงามคักงามแน่พี่น้องพุ่นน่ะ ขาวสะอาดสะอ้านงามคัก อืม อืมไปย่างต่อพี่น้องได้บ่งได้ก็ตัดขาไปบ่งนั่นแหละอืม โอ้ยแล้วเบิ่งหม้องนี้พี่น้องยาบันมาโพดมาโพบักโม่บักแตง อืม เก็บ อู้แต่ดอกมุกมุก มุกคักมุกแน่ โอ้เหยียบเจ้าโอ้ยเสียดายเออเอาก่อน เก็บโลดเนาะพี่น้อง ออกเคยเก็บแล้วละ อันลักมองไปหาเก็บหันกับบ่มีได้พี่น้องจ้านี่ ลังมองมันเคยออกไปหาเก็บมันก็บ่ออกแม่พี่น้องจ้าขอไปรอบเบิ่งเบิดแล้ว คุณน่ะเห็นว่าดอกใหญ่เพิ่นเปิงเซิงอยู่พุ่นปล่อยเพิ่นซะ ถ้าเป็นเสียปีหน้า อือ ดอกนึง พุ่นน่ะ โคตรกระโพ ตัดอืม ได้ดอนได้ก็ตัดดอนนั่นแหละ เด้อพี่ดอกมาเอาเห็ดมนอบไปกินน้ำยายเม เขาเจ้าเอิ้นเห็ดกระด้างบ้านเฮาหรือเขาเจ้าเอิ้นเห็ดเสี้ยนเสียนพระแหละแต่ว่า ข่อยบ่เอิ้นเสียนพระพี่น้อง <laughs> เพราะว่าข่อยเพิ่นว่ามันบ่สมควรเอิ้นว่าซั่น <laughs> ต้องเอิ้นตาม ชื่อแท้ๆของเพิ่นในตำราเนาะมนอบมนขบแหละ แต่เขาเจ้าจะเอิ้นจังซั่นเสียนพระเสียนพระเนาะ เสียนพระว่าซั่น ข่อยสิเอิ้นเพิ่นเห็ดตรงฝนล่ะพี่น้อง อืม เห็ดมนอบพุ่นล่ะตามชื่อของเพิ่นในตำราเนี่ยและหนังสือนั่นแหละจ้ะ อืม โอ้หมานหมานหมาน กำลังพอดีเลยพี่น้องกำลังอ่อนๆ หมาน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  อืมตัดให้มันแล้วก่อนพี่น้องอืมตั้งหลายอืม นู่นมาดอนนี่ก็ได้ตั้งหลายพุ่น อืม งามแท้ มนอบ มนอบมนอบมนอบพุ่นดอกนึงกงจงพุ่น สองดอกพี่น้อง งามคักเนาะ ถอนขึ้นมา <laughs> ซุปสองดอกอิ่มเลย ซ่อนเป็นดอกไง เห็ดตรงฝนบ้านเฮา <laughs> มันเรียงกันใส่ลายอยู่นี่ เรียงกันใส่ลายอยู่ อืม เก็บเอาไว้แต่ซุปพี่น้องจ้ะ มันออกให้เก็บพอแห้งแล้วล่ะ ของฟรีดอกเนาะพี่น้องเห็ดแซ่บจ้อย คันเห็ดบ่แซ่บข้อยบ่มางุมงัวเก็บปานนี้เด้พี่น้อง <laughs> เห็ดอันนี้แซ่บอีหลี มันก็แซ่บต่างกันซุเห็ดเนาะพี่น้อง ต่างกัน ตัดบัดนี้ เพิ่นคอมเมนต์มาว่ายายเมตัดออกหลายๆโลดซั้น คันข้อยคิดในใจว่าข้อยสิเอาไปซุปนี่ข้อยสิตัดเอาเอาขาเพิ่นหลายๆเด้พี่น้องเพราะว่าข้อยเหนียวๆนะเอาไปสับๆๆใส่กันมันน่ะแซ่บนะคันเราสิเอาไปแกงหรือเอาไปผัดสิเราก็จั่งเอาแต่ดอกมันเอาแต่ดอกเพิ่น มันเหนียวอีหลีเด้อพี่น้องคันเฮ็ดสุกก็เหนียวเหนียว แต่เพิ่นน่ะแซ่บคือเห็ดกระด้างบ้านเราเว้าอีกก่อน อืม เก็บกินโลดพี่น้องบ่ได้เบี้ยดอกเฮ็ดกินได้ มื้อนี้มาเลาะเบิ่งได้ทั้งเห็ด นั่น เลาะเบิ่งเห็ดหูหนูก่อนนะ เลยแวะเข้ามาในนี้อีกอือ ตากแห้งก็แห้งไวๆพี่น้องว่าแต่ซุปกินซุปแบบอีสานบ้านเรา ซุปใส่ในหนกในง่าก็แซ่บพี่น้องอือ ได้หลายเติบมาดอนนี่ ว่ามันเบิดแล้ว อือ ว่ามันเบิดแล้ว อือ อือ ไม่เพิ่นมันก็ขาวอยู่ เห็ด มอนอบ ป๊าดงามคักงามแน่ พู้นน่ะขาจันพานอยู่พู้นพี่น้อง ป๊าดเก็บไปเห็ดมอนอบ อือฮึ มอนอบไปตับไปซุป อืม อืม ครับ กองไว้กองไว้ โอ้ยดอกนึงงามๆน้อยๆอ่อนๆ อืม อืมได้ตั้งหลายตัดขาก่อนอืม ผ่าน ว่าสิบ่เอาเอาซะดอกนึง สองดอกนึงพอละบัดนี้ <laughs> คันบ่พออีก